หมู่เจ้าฮู้บ่ว่าอยู่เมืองนอกมีผักชนิดหนึ่งที่รสชาติคือผักเสี้ยนบ้านเฮา ต้นก็บ่คือ ใบก็บ่คือ แต่มีอย่างเดียวที่เกือบแม่นคือก็คือ ดอกกับหน่วยมันพี่น้อง ผักชนิดนี้เอิ้นว่า L'alliaire officinale เพราะว่าฝรั่งเศสนี่สิบ่ค่อยฮู้ดอกพี่น้องว่าเขาเอิ้นว่าหยัง ถ้าแม่นบ่แม่นคอผักป่าโดยเฉพาะ
อ้าย เจ้าฮู้จักป่าส้มผักเสี้ยนบ่อ้าย ผักดีๆ ได้อ้าย จอดนี่นะอ้าย
ตอนนี้ก็มาฮอดดงผักเสี้ยนฝรั่งแล้วเด้อพี่น้อง อยากกินก็อยากกินเด้อพี่น้อง ผักเสี้ยนน่ะนะ แต่ว่าหั้นข้อยก็ทำใจอยู่ก่อนสิมาเก็บนี่ ข้อยก้มลงไปเก็บ โอ้ย ดอกงามๆ แต่ว่าหั้นพ้อกองบักใหญ่หนึ่งอยู่ข้างๆ เฮ้ย เข้ามายาก โอ้ บ่มีอีก เฉพาะข้อยก็เข้ามายากอยู่ หมาคือสิเข้ามาบ่ได้ดอกเนาะ โอ้ ปีนี้ข้อยได้เก็บแต่ก่อนหมู่จ้ะ ได้พักร้อนพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้เก็บดอก อ้าย อ้าย อะ ย่างหาอีก หม่องที่มีผักเสี้ยนนะนะ นี่ อวบๆ นี่ เดี๋ยวข้อยสิหาผักต่อ ข้อยสิให้ผัวลาวไปเฮ็ดงานต่อ ไปโลดอ้าย แล้วข้อยสิอยู่ผู้เดียวดอก บ่ต้องย้าน เฮือนก็อยู่ไกลหนึ่ง
ผู้เดียว
ผู้เดียว ไปเฮ็ดงานต่ออ้าย ไป ไปข้อยแล้ว ผัวข้อยไปแล้ว ยังแต่ข้อยบัดทีนี้ ไปหาเก็บผักเสี้ยน ข้อยสิเอาจักหม้อหนึ่งก็พอ ข้อยฮู้จักหม่องหนึ่งก็คือหม่องใต้ต้นเชอร์รี่พี่น้อง หลายหลาย ตอนข้อยมาพ้อใหม่ๆ นี่ โอ้ย ดอกขาวกากซาก เอาไปเนี่ยคือ <laughs> เฮ็ดบ่ค่อยได้แล้วล่ะ มันเฒ่า อยู่ทางหน้าข้อยน่ะสิเป็นต้นเชอร์รี่ป่า เชอร์รี่ป่านี่คือมันบ่แดงเด้อพี่น้อง มันสิเขียวหมดปีหมดชาติ แล้วก็ดำทิ่ม รสชาตินี่สิขม กินบ่ได้ นี่ข้อยก็มาฮอดใต้ต้นแล้ว ใต้ต้นเชอร์รี่แล้ว นี่ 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 ผักเสี้ยน ปีนี้เป็นสีม่วงพะนะ เอ้า มันก็เป็นจั่งซี้อะ เปลี่ยนสีติ แต่กี้ว่าแม่นสีนี้เด้ นี่นะ เอ้า ข้อยสิให้หมู่เจ้าเก็บนำกัน ป๊าด โอ้ ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย ยอดอวบวับวับ ถ้ายอดแบบนี้ที่มีดอกออกมาจักหน่อยนี่นะ โอ้ย เอาไปคั้นส้มแล้วแซ่บอย่างคักพี่น้อง เก็บเลิกๆ จักหน่อยเด้อ เพราะว่ามันกรอบ เอาไปคั้นนี่ โอ้ย เหนียวดี ตอนนี้คนบ่ทันได้มาเก็บ นี่จะมีนี่ เก็บไปเลย โอ้ ขอบคุณโชคดีแท้ คั้นไว้ปีที่แล้วกินหมดแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ อุ้ย มีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆพี่น้อง ของป่านี่ก็คือ 1 ปีสิได้กินเทื่อเดียวเด้ เพราะว่ามันสิออกมาช่วงอันนี้ล่ะ ช่วงอากาศที่สิกำลังเปลี่ยนแปลงอากาศหนาวมาสู่อากาศหน้าร้อน แดดมีจักหน่อย ฝนตกดีๆ พวกนี้สิป่งพี่น้อง ป่งแล้วว่าแต่เขาเกิดไอ้ดอกเกิดหยังเรียบร้อยแล้วเขาก็สิตาย เขาก็สิบ่ใหญ่แล้ว เขาสิกลายเป็นใบแข็งต้นแข็งไปเลย มีแต่ยอดงามๆ เอาไป เก็บไปแบบนี้เลย นี่ เก็บไปลึกๆต่ำๆจังซี่เด้อ ตัดไปโลด ป๊าด บ่ทันได้มีไผมาเห็นอยู่เด้นี่ ดีเด้ว่าข้อยบ่เก็บทางนอกมา ทางนอกมีแต่อันยอดเป็นตาย้าน โอ้ เห็นไหมนี่ ป๊าด ยอดนี่ จ่งไว้ให้หมู่กินนำแหน่ ว่าแต่กบ นี่ อันนี้ก็เอาไปเลย โอ้ ยอดอวบ เห็นบ่นี่ เจ้าเห็นใบมันบ่ โอ้ย ข้อยคิดฮอดผักเสี้ยนไทยบ้านเฮาเด้ พอแต่เก็บอันนี้น้ำลายไหลเลยเด้ ข้อยนี่คิดไป มันหอมพี่น้อง เอาไปคั้นส้มนี่คือกันกับผักเสี้ยน โอ้ อันนี้อยู่ใกล้หนาม เก็บมา เก็บมาพี่ ตอนนี้ข้อยก็เก็บผักเกือบแม่นหมดแล้วพี่น้อง แต่ว่าหั่นข้อยยังไว้ประมาณ 30-40% เดี๋ยวคนมาทีหลังเขาสิบ่ได้กินผักพี่น้อง โอ้ มีแต่อันงามๆ โอ้ ก็ตะกร้าวางไว้นี่ล่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ น่ะ มีแต่ยอดอวบๆ ป๊าด โอ้ ก็คือโชคดีแท้มื้อนี้
มาเก็บผักเสี้ยนนำกันจ้า
แบบนี้ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ อ่อนๆ แต่ว่าอันดอกเขาก็เริ่มขึ้นแล้วเด้ อีก 2-3 มื้อนี่ก็คืออัน โอ้ ใหญ่กว่านี้แล้วกัน ดอกกำลังสิบาน มีแดดปุ๊บนี่ บาน บานไวๆเด้พี่น้อง เจ้าเก็บบ่ทันดอก แล้วก็อัน ถ้ามันใหญ่มันบานมันก็แข็ง แล้วก็กินบ่แซ่บดอกเนาะ แต่ว่าพูดถึงดอกมันคือดอกผักเสี้ยนบ้านเฮา หน่วยมันก็คือ นะ ไป เดี๋ยวไปหม่องอื่น ยังอีกอยู่หลายหม่องอยู่ มื้อวานนี้ก่อนหมู่ข้อยมานี่ข้อยมาพ้อเรียบร้อยเลย ผักเสี้ยน นั่น ข้อยเห็นผักเสี้ยนอยู่ข้างในน่ะ ก็สิเข้าไปเบิ่งว่ามันพอได้เก็บไปเด้อ นี่ นี่ โอ้ เอาบ่ล่ะ เป็นตาเอาอยู่เด้ล่ะ งามอยู่ อันนี้เป็นสีออกขาวๆ นี่ เอาบ่ล่ะ เอาล่ะเนาะ บ่ค่อยอวบปานใด แต่ว่าหั่นพอได้เก็บอยู่ ได้หลายแล้วเด้นี่ ป้า ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปหม่องใหม่ นี่ นี่หม่องนี้ละ บ่กับบ่หม่องก่อนนี่ล่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้ใหญ่ เห็นบ่ มื้อนี้ข้อยบ่ทันได้เก็บเด้ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ ข้อยเลยตวนมัน ให้มันใหญ่ก่อน เพื่อผู้อื่นเขาเจ้าสิอยากกินนำ นี่เด้อ ถ้าแม่นผู้ใดสิมาเก็บนี่ อยู่ทางหลังสวนสนุกนี่ สวนที่เขาเจ้าเล่นสเก็ตบอร์ดนี่พี่น้อง นี่ ย่างเข้าตรงเข้ามาเลยนี่ แล้วก็สิมาพ้อป่าผักเสี้ยน สิบ่ค่อยมีคนย่างเข้ามาดอก นี่ เห็นบ่นี่ ผักเสี้ยนเต็มอยู่ อายะอยู่พี่น้อง เห็นบ่นี่ มีแต่แนวเดียว ออดตอด โอ้ย เห็นไหม โอ้ย มันได้หักแล้ว คือมันเป็นตามีแฮงมือแท้เนาะ โอ้ย มันไม่เป็นไร อีกมื้อสองมื้อจั่งมาเก็บได้ โอ้ย สามสี่มื้อพุ้นล่ะ อ่อนปานเนี่ย มึงเนี่ยขาน้อยๆ อ้าว เก็บสะสมไว้พี่น้อง มื้อรุ่นจั่งมาใหม่ แล้วข้อยสิพาหมู่เจ้าย่างออกไปด้านนี้ ด้านที่มีอันเด็กน้อยเล่นนี่ ข้อยสิพาหมู่เจ้าย่างออกไปทางสวน สวนนี่แหม ไอ้สนามเด็กเล่น คือจั่งข้อยเห็นกระเทียมป่านี่ล่ะพี่น้อง แต่ข้อยก็บ่แน่ใจเด้ ขอเข้าไปเบิ่งก่อน โอ้ย ข้อยตกใจค่ะ นึกว่ากระเทียมป่า เบิ่งนั่น เป็นตาคือที่เขาเจ้าลงในเน็ตเนาะ ข้อยก็บ่เคยได้เก็บนำหมู่ดอกพี่น้อง กระเทียมป่าเนี่ย เดี๋ยวสิไปหาซื้อในมาหว่านเอา เป็นไง ร่มรื่นแล้ว ข้อยพ้อผักเสี้ยนเกิดอยู่สวนสาธารณะหม่องไอ้ที่เขาเจ้าเล่นสนามเด็กเล่นนะพี่น้อง อยู่ด้านหลังนี่ ข้อยสิไปเบิ่งกันนะว่ามันงามบ่ นี่ข้อยเห็นผักเสี้ยน โอ้ย โอ้ มีทั้งผักเสี้ยน มีทั้งไอ้อันนั้น ตำแย โอ้ ส่วนหลายสิเป็นตำแยพี่น้อง ตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่งแล้ว ข้อยสิกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง เก็บผักได้ตะกร้าบักใหญ่หนึ่ง
ป๊าด คือเก่งแท้ โอ้ พี่น้อง โอ้ สุดยอด โอ้
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว ได้ผักเต็มตะกร้า ผักป่าพี่น้อง มื้อลุนข้อยสิมาเก็บใหม่ เดี๋ยวเอาไปคั้นเบิ่งก่อนว่าข้อยสิได้หลายบ่ แต่ว่าพูดถึงข้อยกินหมดบ่ ก็สิบ่ค่อยหมดปานใด ข้อยมักเอาไปอันนั้นให้หมู่กินซ่อย
รอสัญญาณกันแป๊บหนึ่ง เพื่อความปลอดภัย
พี่น้อง เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาดีๆ เด้อ
อยู่แถวนี้ คันมันถืกตำขึ้นมาเนี่ย เจ้าถืกตำสัญญาณ บ่แม่นสัญญาณไอ้ไฟเจ้านี่ เจ้าก็ผิดเด้พี่น้อง
ตอนนี้ข้อยก็ย่างมาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว ใกล้ฮอดบ้านแล้ว เพราะว่าทางหลังข้อยพู้นสิเป็นสวนสาธารณะ ย่างไปอีกก็ประมาณ 200-300 เมตรก็เป็นบ้านข้อยแล้วพี่น้อง บ้านข้อยอยู่ใกล้สวนสาธารณะ ถ้าแม่นอันผู้ใดย้ายมาอยู่แถวนี้ก็ควักเอิ้นข้อยได้เด้อ หาไปได้กินตำบักหุ่งนำกัน เจ้าเห็นบ่ ข้างหลังข้อยสิมีโรงแรมอยู่สองอัน โรงแรมอันนี้มีสองโรงแรม ผู้ใดสิมาพักก็คืนละ 47 ยูโร ช่วงที่เป็นโควิดอะ แพงกว่านี้เลยพี่น้อง ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังโควิดนี่ คนบ่เข้าโรงแรม แต่ว่าโรงแรมแพง แต่ว่าข้อยก็เข้าใจได้ว่าห่าลางคนเขาก็ออกมากักตัวอยู่โรงแรมซี้นะ ข้อยก็กลับมาจากเก็บผักเสี้ยนแล้วแล้ว ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการล้างผักเสี้ยนพี่น้อง แล้วการก่อนสิล้างผักเสี้ยนก็คือต้องเอาผักเสี้ยนน่ะ ไอ้นี่ก่อน เฮ็ดให้มันเหี่ยว โดยการเอาไว้ถิ่มไว้ซื่อๆ นะพี่น้อง ถิ่มไว้ในตะกร้า <laughs> บ่มีหม่องตากแดดเนาะ ตอนนี้มันยังสดอยู่แหม มันยังสด เอาสิเฮ็ดกินตอนนี้ เฮ็ด ย่านคั้นน่ะ ย่านมันแตก ข้อยต้องอันนี้ก่อน ข้อยต้องเอาไปล้างน้ำ แล้วก็ใส่เกลือ ล้างน้ำเกลือเนาะ แล้วก็จั่งเอาไปคั้นใส่น้ำเกลืออีกเทื่อนึง ใส่เกลือ ถึงขั้นล้างนี่ข้อยขี้คร้านที่สุดเลยล่ะพี่น้อง